เรียนท่านคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ดิฉันนางสาวกมลชนกสายศร ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านสร้อยประชารัฐรังสรรค์ อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอำนาจเจริญค่ะ ดิฉันจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ เข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันอายุราชการ หก ปีค่ะ ต่อไปดิฉันขอนำเรียนบริบทของโรงเรียนบ้านสร้อยประชารัฐรังสรรค์ ดังนี้ค่ะ โรงเรียนบ้านสร้อยประชารัฐรังสรรค์เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน แบ่งออกเป็นระดับชั้นอนุบาลจำนวน ยี่สิบแปด คน ประถมศึกษาจำนวน เจ็ดสิบ คน ระดับมัธยมศึกษาจำนวน ยี่สิบสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น สิบสี่ คน มีครูพี่เลี้ยงจำนวน หนึ่ง คน ครูธุรการจำนวน หนึ่ง คน นักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดิฉันได้รับมอบหมายให้ดูแลการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม จำนวน สิบห้า คน ในคลิปการเรียนการสอนดิฉันได้สอนนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม จำนวน สิบสาม คน เนื่องจากนักเรียนลาป่วยจำนวน สอง คนค่ะ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจที่ทำให้ดิฉันได้เลือกการจัดประสบการณ์การเรียนรู้หน่วยลอยกระทง เรื่องส่วนประกอบและประเภทของกระทง สืบเนื่องมาจาก มีเด็กๆให้ความสนใจและมีข้อสงสัยมาถามคุณครูว่า คุณครูคะ ทำไมกระทงมีหลายแบบหลายสีจังคะ กระทงทำมาจากอะไรบ้างคะ ผมก็เคยเห็นกระทงที่ทำมาจากขนมปังและอาหารปลาด้วยครับ คุณครูจึงเกิดแรงบันดาลใจในการสอนจากสิ่งที่เด็กๆสนใจ เด็กๆอยากรู้ อยากเรียนรู้ ดิฉันจึงนำปัญหาและแรงบันดาลใจในครั้งนี้ ไปจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานเป็นประเด็นท้าทาย ร่วมกับผู้บริหารโรงเรียน ในเรื่องการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยลอยกระทง พัฒนาทักษะ ด้านอารมณ์และสังคม ชั้นอนุบาลปีที่สาม โรงเรียนบ้านสร้อยประชารัฐรังสรรค์ ดิฉันได้ศึกษาหาข้อมูลเพื่อวางแผนออกแบบแผนการจัดประสบการณ์ ให้เด็กๆได้รู้จักส่วนประกอบ และประเภทของกระทง ผ่านกิจกรรมเสริมประสบการณ์ เพื่อส่งเสริมให้เด็กๆกล้าคิด กล้าแสดงออก ผ่านกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเปิดโอกาสให้เด็กๆได้แสดงความคิดเห็น และก็ ออกมาทำกิจกรรมหน้าชั้นเรียน แล้วก็มีใบงานให้เด็กๆได้ลงมือทำ เพื่อที่จะให้เด็กๆรู้จักแก้ปัญหานะคะ แล้วก็กล้าคิด เป็นกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning จัดกิจกรรมส่งเสริมประสบการณ์โดยใช้เกมเงาปริศนา แล้วก็มีใบงานวันลอยกระทง สุดท้ายนี้ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า คลิปแรงบันดาลใจในครั้งนี้ จะเป็นประโยชน์ให้ท่านคณะกรรมการ ประเมินในคลิปการสอนในลำดับต่อไป ดิฉันขอขอบพระคุณค่ะ